ครับ วันนี้จะย่าเมนูตำส้มมะเตดครับไม่ใช่ตำส้มนะอันนี้ตำส้มมะเตดครับ อยากกินมาตอนเนี้ย ใจขูดหรอกครับเพราะว่ามือบุดีบ่สามารถซับได้ครับ ตำนักน้อยครับวันนี้นะ ขูดยากน้อยนี่ เอาละครับประมาณนี้ครับนี่นะ ประมาณเนี้ย ครับต่อไปก็จะตำแล้วนะครับผม ใจพริกแห้งครับใจพริกแห้ง ครับ เอาแบบเผ็ดๆแล้ว เผ็ดเลยนะ ใส่กระเทียมครับใส่กระเทียม กระเทียมครับกระเทียม นักน้อย จะได้หอมๆ ใส่กุ้งกับปูลงไปนะครับ ต้องพิถีพิถันอย่างนั้นครับ ย่างแบบง่ายๆ ปูในใส่หมดตัวเลย ใส่มะเขือส้มนะครับ มะเขือส้มนี่ใส่นักๆหน่อยนะ ผมชอบกินมะเขือส้มนะ ใส่สักสามแกน เอาละครับ เริ่มใส่ปลาร้าครับ ห้านี่ใจห้าบอสนะครับเพราะว่ามันบ่มีห้าเป็นตัวเนาะน้ำห้ากับบ่มีนะครับ ใจห้าบอสกระล้ำเหมือนกันครับ ล้ำเหมือนกัน ใส่น้ำตาลครับน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ เผ็ดส้มหวานครับรสชาตินะ ใส่มะเขือส้มลงไปนะครับ มะเขือส้มลงไป เราต้องตำเครื่องเรียบร้อยกันครับ ต้องปรุงเครื่องเรียบร้อยกัน มะนาวครับมะนาว เผ็ดส้มหวานครับ มะนาวเก็บเอาเก้าบ้านนะครับพอดีมีเก้ามะนาว ไม่ต้องได้ซื้อครับ เผ็ดส้มหวานครับเผ็ดส้มหวาน ใส่ชูรสน้อยครับ ชูรส น้อยก็ได้ครับ ตอนนี้เขามาเตะเขาใส่เลยนะครับผมเตะเขาใส่แล้ว ตำด้วยไม่ต้องใจปากนะครับ ลองจิ้มก่อนครับลองจิ้มก่อน อืม สุดยอดฝีมือผมมีต๊อกครับ สุดยอดครับ น่ากิน นี่ครับ สุดยอดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวป้ากันครับผม มาครับได้เวลากินแล้วครับ
ได้ จีหวังได้ตรงนี้
ตำส้ม ย่าเองนักเลงพอครับ
อืม ล้ำก่อน
สุดยอด แต่พอล้ำจะแล้ว
อ๋อจิ้มน่ะ
สุดยอดครับ
จิ้มน่ะ
เนาะ
โอ้ยมันล้ำ อืม เน็ตหนังนี่
ก็พอคนใหญ่ก่อนนะคนใหญ่เป็นภัยก็ต้องพอ
อะไรเนี่ยเนี่ย เอาอีก ง่ายนี่
ทำไมอ่ะ
ที่ธรรมดาเลยนี่
มันว่า นั่งละ
ไปจับแมลงแก้มเรา
ยำเราหม้อกะนี่ กินกับข้าวใครเปิ้งนะ
แต้ม แต้มเข้าเนี่ยมั้ง
กินกับข้าวใครเปิ้ง
ที่เข้าอิ่มเนี่ย ก็โห
เอาเถื่อนสักแต่งเนาะ
หอมบัวหอมบัวมั้ง
เอาจีเหี่ยก็ บ่ขายจริงมั้ยนี่
ต้องใส่
เสื้อตั้งแต่ต้นมา
มีว่าตำส้ม ยังไม่ชิ้นหนึ่งเหรอ นี่ตำอย่างตำมะละกอ
แต่โมโห
นี่ส้มนี่ตำ
มันอีสาน
เอาส้มนี่ตำ
แต่โมโห
เอาเป็นนักการต่ำส้มเขามันต่ำแต่ คนละอย่างกัน
คนอีสานกับตำโมโห
ใจดู
ได้ก็เป็นจอ สารจะใช้
ตำปะพะยะปอกปอก
จะห้าเป็นตัว ยกในถังเขา ใน
อ๋อมันขามาครับผม
ถ้าห้าเป็นตัวมั้ง
มันห้าตัวใครมีขายแล้วเนาะ
อืม
เขาบดมาเนาะ
พูดบ้านตาย
นี่
พูดวัดนะ ว่าหอสองคนไม่ไปข้อแล้ว
อ่ะ
สามสิบนะ รถสอง
หอมบัว
ปากก็ดีนะ
ไปสูนกันหมดไปอย่างนี้ เป็นตัวแล้วตัวใหญ่
เอาป่าจะเลาะมาต่ำ
ปลาเซลนะมั้งห้านะ
โบแต่ก่อนน้องหันเขากินแห่งูหน่อยกะมีแต่
หลาไปเลย
โอ้แต่ เขาป่าลูกทะเลมาหลำใส่งูใส่ห้าซ่าห้างูอยู่
ในวันไปซื้อที่ไหน แต่ก่อนในที่ปั๊มเนี่ยขาย เดี๋ยวพอขายแล้ว ปั๊มไปจีน
ป้ามันนะ ผมเลยเนาะ ห้านะมั้งอ่ะล้ำ
แดงเลยไอ้แดงกี่คืนเลย
เอาเอามาติดหน่อยนะ
อืม มัน มันไหน
บ้านเราสอนเนี่ยเจ็บ
อยากอะพี่ปอน้องไปขอ เดี๋ยว
มันจะเป็น
วงเวียนวงเวียน
มันจะเป็นจะเป็นนัก
กันหอกปุ๊บหันซีเก้าอ่ะ
นี่บุกหลังเป็นมวยนะ
สามเดือนได้กินละ ขายกันสิบบาท
มาแต่นี่เอาจะอันเหนียวกรอบบานสามล้ำมันนี่ก็เหนียวนี่ล้ำมัน หวานเจียวเลย
นี่
ของมันเป็นประเทศแล้วเนาะแต่แต่มะม่วงอยู่เปิ้งนะ มันมากเนาะไม่ใช่เปิ้งมันมากเนาะ
หอมมาก
โอ้สับ พวกชอบเนาะ มีลำ มันจะเข้าที่แก่
โคตรจะมั้ง
สับเป็นกายนะ
ดู
ฝนตก
เนาะ ตำมาเต้นี่ มันไม่ขาย ลำ
แต่กินที่นี่กายอะไรไม่ได้ แต่น้องคนนักเส้นน่ะกินมาม่าเปงก็ได้นี่ กินก๋วยเตี๋ยวเปงมาม่าปีละหน้าเปงก็ได้นี่ เส้นนี่ ยังขี้ไก่นะ หรือเป็นข้าวนี่ไก่
แต่จ้าสองสองนะ
พื้นเลย
เออเนาะ กินกินแล้วค่ะ
กินเนี่ย
สุดยอดเนาะ
รถไปแล้ว
อันมันแรง
เขาจะเอ็นละ
เป็นหน่วยตอนนั้นแล้ว แรง
มันบอกมีผักกับแบบ
โอ้น้ำมันหน่อยแกไหนเอ้า
ผักกับเกียง อ๋อ
น้ำมันหน่อยแกเนี่ย
เนาะ
โอ้ปวดขานี่
ก็ส่งตีกัน
ปวดขา มันหน่อยแกเนี่ย เอาหมดแล้วน้ำมันขัน ซื้อมาสองหมื่นเจ็ด แปลงเสียงแสน แต่นะ เขาว่าอันแต่นะ
ต้องนานเหรอ ถ้าเรารถ
แล้วเราใส่ซื้อของกันได้ได้อย่างดีเนาะ
รถเนี่ย
อย่างทุกเนี่ย
นี่
ซื้อกันมา ทุกดินเนี่ย
สวย
กันมันขายแล้วนะ
ขายให้ผู้แดง
ขายไปโอ้
ก็กันขาวนั่นเป็นไง
ซื้อของเยซูนี่เกี่ยงหม้อ
อืม
นี่
ใช่ไหม
ขายกันนั่นไปแล้ว
อ่ะใช่ไหมยังสอง
เหมือนกันเลย
อ่ะ
ถ้าหวยซ้ำออกเก้าหกห้าก็ซื้อ
อ่ะ เหมาะ สุดยอด
เส้นได้ว่า
ไม่ได้กดเพลง
มันจะมาครับวันนี้
ตดมันหักเลย ให้ผมคนเดียวอะ
มันตกแล้ว
สุดยอดครับ